เทรดคู่เหรียญ บี ที ซี ทำยังไงนะครับ แล้วดีกว่าการเทรดเทียบกับ stablecoin หรือว่าเงิน fiat ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่องลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานลองทุนของเรา และคลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงการเทรดคริปโตนะครับเทียบกับ Bitcoin หรือว่า บี ที ซี นะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆเนี่ยสอบถามเข้ามาหลังบ้านเยอะมากเลย ก็เลยรวบรวมข้อมูลมาให้กับเพื่อนวันนี้ ซึ่งเพื่อนหลายคนเนี่ยที่เทรดอยู่แล้วก็จะเทรดเทียบกับพวก stablecoin หรือว่าเงิน fiat นะครับอย่างเช่น ยู เอส ดี ที หรือว่าเงินบาทบ้านเรานะครับอยากจะรู้กันเยอะเลยว่ามันดีกว่ายังไงนะครับ ซึ่งคลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะอธิบายวิธีการเทรดเทียบ Bitcoin หรือว่า บี ที ซี นะครับ ก็คือการที่เราเอาราคา altcoin เนี่ยมาเทียบกับ Bitcoin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพวก อี ที เอช นะครับ เอ ดี เอ ดอท อะไรเงี้ย หรือว่าเหรียญที่เราต้องการจะเทรดเนี่ยได้หมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือราคามันจะมีความแตกต่างจากที่เราเคยเทรดอยู่เมื่อเทียบกับ stablecoin หรือว่าเงินบาทนะครับ อีกอันหนึงก็คือ exchange เนาะ ไม่สามารถหาได้ง่ายเนาะในการเทรดเทียบคู่กับเหรียญ บี ที ซี นะ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมี Upbit นะครับที่มีคู่เหรียญให้เราเทรดเยอะที่สุดในไทยนะครับ แล้วก็ volume เยอะด้วยนะฮะ เพราะว่าเขามีการเชื่อมตลาดนะครับในฝั่งไทยกับฝั่ง Upbit เกาหลีใต้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะ ถ้าเกิดเราต้องการจะขายในปริมาณที่มันใหญ่นิดนึง หรือว่าซื้อในปริมาณที่มันใหญ่นิดนึงเนี่ย volume เป็นเรื่องที่สำคัญเลยครับ และข้อดีนะครับในการเทรดเทียบ Bitcoin นะครับที่ผมมองเห็นก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือเราสามารถ forecast หรือว่าดูได้ว่าเหรียญ altcoin ตัวนั้นเนี่ยที่เรากำลังมอนิเตอร์อยู่นะครับมีความแข็งแกร่งนะกว่าตลาดที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเหรียญ บี ที ซี หรือว่า Bitcoin เนี่ยก็เป็นเหรียญแม่ของตลาดใช่ไหมครับ ถ้า altcoin ตัวนั้นเนี่ยมีการแข็งมากกว่า แล้วคู่เหรียญที่เทียบกันนะครับกับตัว บี ที ซี กับ altcoin ตัวนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีการแข็งแรงกว่า Bitcoin นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งสัญญาณที่เราสามารถเอาไปใช้ในการเทรดได้นะครับ ข้อที่สองครับเขาจะมีข้อดีกับคนที่ชอบเก็บ Bitcoin นะครับ ในที่นี้ก็คือไม่ต้องไปผ่าน Fiat Currency นั่นเอง ก็คือหาผลกำไรในการเทรดแล้วก็ขายกลับมา Bitcoin เลยนะครับ แล้วก็เก็บเป็น Bitcoin นะฮะ อันที่สามนะครับก็คือเราสามารถมีคู่เทรดนะครับในตลาดเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ได้มีแค่ stable coin อย่างเดียวนะครับ และคราวนี้เพื่อนๆก็คงอยากรู้แล้วว่าในฝั่งของ Upbit มีอะไรบ้างนะครับในตลาดของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในตัวแอปพลิเคชันเลยครับ แล้วเราเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของ Upbit แล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะอธิบายถึง Exchange Upbit นิดนึงว่า Upbit เนี่ยมีการรับรองนะครับจากทางกลตบ้านเรานะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเชื่อมั่นนะครับในความปลอดภัยได้แน่นอนเลยนะครับ แล้วสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์นะครับในการเทรดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Apple นะครับหรือว่า Samsung เนี่ยก็สามารถโหลดบน App Store หรือว่า Play Store ได้เลยนะครับเขาก็มีให้โหลดใช้งานได้นะครับ คราวนี้พอเราเข้าในหน้าเว็บไซต์ของเขาใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นฟังก์ชันด้านบนนะครับที่เขามีอยู่เนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Exchange Wallet My Trade Trend นะครับ Support นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในฝั่ง Exchange ก่อนนะ เราก็จะเห็นหน้ากระดานเทรดนะครับ พื้นฐานเลยก็คือจะมีกราฟใช่ไหมที่เขามีให้นะครับ ซึ่งจะเชื่อมกับ Trading View ด้วยนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นเนาะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเราจะเห็นเป็นกระดานนะครับ ถ้าเราสังเกตดูก็จะมีอยู่ สาม อันเนาะหลักๆ ก็คือเทียบกับเงินบาทนะครับ เป็นเหรียญเอาคอยทั้งหมดรวมถึง บี ที ซี ด้วยที่เทียบเงินบาทนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นกระดานของ บี ที ซี เนาะที่เราคุยกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกัน ก็จะเห็นเทียบกันเลยว่าเอาคอยเทียบกับ บี ที ซี ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตเนาะข้างหลังมันจะเป็น slash bitcoin หมดเลย นะฮะ แล้วข้างหน้าก็จะเป็น altcoin ที่เราสนใจที่จะเข้าไปเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี Sol นะครับ เอ่อ แอล พี ที นะครับ อี ที เอช อี ที ซี อะไรเงี้ยนะครับ ก็ เอ ดี เอ ก็มีนะครับ เหรียญมันเยอะมากนะครับ ในฝั่ง Upbit เนี่ยที่เทียบกับ บี ที ซี นะครับ และการหนึ่งก็คือตัว ยู เอส ดี ที เนาะที่เราเทรดอยู่ปกตินะครับ ก็จะมีแค่ สาม เหรียญเท่านั้นก็คือมี บี ที ซี เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอช นะครับ ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันในฝั่ง บี ที ซี ว่าถ้าเพื่อนสังเกตเรื่องราคาใช่ไหมที่ผมพูดไปที่ต้นคลิปอะว่าตัวราคามันจะมีทศนิยมค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำการเทรดเทียบกับราคาตัว altcoin เทียบกับ Bitcoin แล้วตัว Bitcoin เนี่ยราคามันสูงใช่ไหมครับ พอมาหารเทียบกับตัว altcoin เนี่ยมันเลยเป็นทศนิยมนะครับ ตรงนี้มันเลยเป็นทศนิยม แต่จริงๆแล้วอะถ้าเกิดเราดูเทรนในการเทรดจริงๆนะครับ ถึงสัญญาณต่างๆอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ indicator หรือว่าเทคนิคในการเทรดอยู่ละนะครับ คราวนี้ ผมยกตัวอย่างตัว อี ที เอช แล้วกันเนาะ เพราะว่ากดเข้ามาละนะครับ อี ที เอช เนี่ยตรงเนี้ยพอเข้ามาในฟังก์ชันด้านบนนะเขาก็จะมีเหรียญให้เราเลือกเนาะว่าเราจะเทรดเทียบอะไร แล้วผมก็เลือกเทียบกับ บี ที ซี ไปละนะครับ ถ้าเราสังเกตตัวราคาเนาะก็จะเป็นทศนิยมใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเรื่องการเปลี่ยนของราคาก็ปกติเลยนะครับ ถึงจะเทียบเป็นทศนิยมก็จริง แต่ตัวเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวกราฟเนาะที่เราเห็นนะฮะว่าตอนนี้ อี ที เอช มันมีความแข็งแรงนะครับมากกว่า Bitcoin เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าตัว อี ที เอช เทียบกับ Bitcoin มีการปรับตัวขึ้นใช่ไหมครับ แล้วตัว เอ็ม เอ นะครับที่เป็น เอ็ม เอ สองเส้นเนี่ยตัดกันแล้วก็ขึ้นมาละนะครับ เพราะฉะนั้น อี ที เอช มีความแข็งแรงมากกว่านะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ อี ที เอช อยู่แถว ศูนย์จุดศูนย์หกห้า เนาะเมื่อเทียบกับ บี ที ซี นะครับ แต่ตอนนี้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า เมื่อเทียบกับ บี ที ซี นั่นหมายความว่า อี ที เอช strong กว่านั่นเองนะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็เข้าใจแล้วว่าลักษณะการดูมันดูยังไงเนาะ แล้วพอเราลงมาเสร็จปุ๊บเนาะ ตรงนี้เขาก็จะมี order book นะครับ มี volume มีตัวราคา แล้วก็เทียบเป็นเงินบาทให้เราด้วยนะ เพื่อให้เราเข้าใจง่ายนะครับ ว่าตอนนี้ราคามันอยู่ประมาณไหนนะครับ แล้วก็มีเอ่อทั้ง ห้าสิบสอง week low นะครับ high low ต่างๆ มีครบหมดนะครับ แล้วก็เรื่องคำสั่งเนี่ยในการซื้อขายครับ เพื่อนๆก็ใช้เหมือนที่เราเทรดปกติเลยนะครับ ก็คือมี buy sell ใช่ไหมปกติ buy ฝั่ง buy คือฝั่งซื้อนั่นเอง ฝั่ง sell ก็คือฝั่งขายนะครับ แล้วก็มี order พวกนี้จะเป็น history นะครับของเราว่ามี open ไปเท่าไหร่ละ complete ไปเท่าไหร่ละนะครับ ฝั่ง buy เนี่ยก็จะมีคำสั่ง สาม อันเนาะที่เราใช้หลักๆ ก็คือ limit market stop limit นะครับ ส่วนใหญ่ผมเทรดผมก็ใช้ market ไปเลย ก็จะไม่ค่อยสนใจราคาเท่าไหร่ แล้วเวลาเรากดเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดเราจะ buy เราจะต้องทำการกรอกเป็น BTC นะครับว่าเราจะทำการซื้อกี่ BTC ก็สมมติ ศูนย์จุดห้า อ่ะ ศูนย์จุดสอง ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปคำนวณมาให้ว่าเราเนี่ยจะได้ ETH เท่าไหร่ แล้วพอเรากดซื้อปุ๊บ มันก็จะเอาตัว BTC ของเราเนี่ยไปซื้อ ETH มาให้เรานะครับ คราวนี้พอซื้อเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาในหน้าของตัว order ตรงนี้เลยนะครับ ว่ามัน complete ละนะครับ แล้วก็ open order ถ้าเกิดเราตั้งรอไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานฟังก์ชันนะครับ เบื้องต้นเนาะ คราวนี้ด้านล่างเราก็จะมีกระดานแบบ real time นะครับว่าตอนนี้มีคนซื้อไปเท่าไหร่แล้วขายไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็สถิตินะครับตัว detail ต่างๆ ว่าข้อมูลเชิงลึกอะว่ามันมีคนซื้อเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ เมื่อเทียบกันก็จะมีชาร์ตให้เราสามารถดูด้านล่างได้ด้วยนะครับ คราวนี้ พอเราขึ้นไปใช่ไหมมันก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆเนาะเพื่อนๆสามารถไปลอง test ได้นะครับ อย่างเช่น wallet พอเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเหรียญที่เรามีการเก็บไว้เนาะในตัวกระเป๋าเงินนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะฮะแล้วก็ My Trade ก็จะเป็นพวก history ของเรานะครับต่างๆ balance history open order ต่างๆ แล้วก็พวก pending อยู่นะฮะ อีกอันหนึงก็เป็น trend อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งเลยนะที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการทำเป็น generate ให้ดูว่าตอนนี้คนเทรดเหรียญไหนเยอะ แล้วก็เหรียญไหนกำลัง popular นั่นเองนะครับ ก็คือเขาเขียนว่า biggest gainer by period ก็คือช่วงนี้รู้สึกว่า alpha จะมา มาเยอะนะแล้วก็ hot นะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์การขึ้นหนึ่ง week ให้ให้เราดูด้วยว่าขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ละหนึ่ง month ให้เราดูด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบสาม month หก month ด้วยนะครับ แล้วก็หนึ่ง year ก็มีนะครับ ก็ลองมาดูในนี้ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถ view all ก็ได้ view all คือเราดูทั้งหมดเลย ว่าตอนนี้เหรียญโดยรวมมีตัวไหนน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นแบบกระดานเทรดที่เป็น top gainer ให้เราดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของตัว Upbit เนาะที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ ว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆครับ แล้วสรุปความรู้ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ได้รู้แล้วว่าวิธีการเทรดเทียบกับ Bitcoin หรือว่า BTC นะครับมันดียังไงมันเหมาะสมกับใครนะครับ แล้วก็วิธีการคิดส่วนต่างของราคานะครับ ถ้าเกิดมันมาหารกันแล้วเนี่ยนะครับ มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ถ้าใครที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามใน YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าใน Facebook ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคำถามให้กับเพื่อนๆ และถ้าใครที่ชอบคลิปนะครับของเราที่เรารวบรวมข้อมูลมาให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่องลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งของ Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ